สิงโตครับเพื่อนๆ เออเสือเสือครับ อุ้ยดูดิ โอ้ยเสือตัวใหญ่มาก
โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในดงเพนกวินนะครับ เราให้อาหารมันเรียบร้อยแล้ว ดูดิ ไปเร็ว เราเราต้องหนีแล้ว
อุ้ยไซเรนเฮดมาแล้วเจ้าเปาเร็ว
เรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ สมเสร็จนะครับแล้วก็กินนมแม่มันอยู่ครับ ไปแล้วเดี๋ยวดูมันว่ายไปนะเพื่อนๆมันไม่ว่ายนะมันเดินย่องเอา
ถ้าเราเจอค้างคาวแบบนี้ก็แสดงว่า เฮ้ย ซอมบี้ด้วย
ตอนนี้เรามาเจอน้องเพนกวินแล้วนะครับนี่ เฮ้ย มันว่ายน้ำกันแบบใกล้ๆเลยนะ นู้นข้างบนยังมีอีกเยอะเลยนะครับหลายตัวมาก แล้วเดี๋ยวเราดูข้างใต้ครับมันมันจะว่ายมาหาเราหรือเปล่า มาไหมมาไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว มากินมาคือมือเจ้าเปาเหรอ เปาดูขนมันดิมันมากเลยอะ
ถึงได้พอไม่เปียก
ใช่ใช่มันทำให้มันลู่น้ำครับเห็นไหม ดูบินผ่านกล้องพ่อไปแบบบ่อยมาก อยู่ใกล้เจ้าเปามากเลยนะเจ้าเปาเหมือนจะแตะตัวเพนกวินได้เลยอ่ะ อยู่ตรงนี้เร็ว ติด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 เอ้ยลงมาแล้ว อ่ามาเร็วมาเร็ว น้องเพนกวินอ่า โอ้ยว่ายไปว่ายมาเต็มไปหมดเลย มาแล้ว นี่มาแล้วครับโอ้ดูดิ
มันเหมือนลอย
บินอย่างนกเลย
มันเหมือนมีฟองที่ทำให้มันลอย ใช่ไหมพ่อ
<laughs> มันชักกระตุกอะ โอ้ดูมันเล่นกันใหญ่เลยนะเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้ เรามาอยู่กันที่ลานแสดงเพนกวินนะครับ นี่เจ้าเปากำลังส่องดูครับเป็นไงครับเห็นอะไรบ้างครับเจ้าเปาครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับน้องเพนกวินนะครับ อ่าตอนนี้มากันแล้วนะครับ เดินกันมาแล้วแต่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  ห้าตัวแรกผ่านไปครับ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับ ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห มากันเป็นแถวเพื่อนๆโอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดอ้าวตัวนี้หยุดงงงง เพื่อนไปไหนกันหมดแล้วรอฉันด้วยสิรอฉันด้วย โอ้มาด้วยรอฉันด้วย
ของเพนกวินสายพันธุ์
โอ้ยเดินกันมาโอ้โหตัวนี้ฉันจะเดินไม่ไหวแล้วนะ
เพนกวินสายพันธุ์เป็นหนึ่ง
มาแล้วโอ้พี่เขาต้องมาไล่ครับไม่ยอมไปครับ ไปไปไปพี่พี่เขามาไล่แล้วไปเร็วค่อยๆเดิน
เราไม่ได้ดูแลอยู่ประมาณ
โอ้โห
ยี่สิบ ถึงสามสิบองศาได้อย่างสบายสบายปัจจุบันเรามีสมาชิกประมาณ
มากันเต็มมากันเต็มมาเพื่อนๆ เขาบอกว่าเป็นเพนกวินที่ตัวโตเต็มที่แล้วนะครับ
หกสิบเอ็ดตัวนะครับแต่ไม่ออกมาไม่ครบอยู่ที่เพนกวิน
ยังไม่หมดเลยนะเห็นไหม
ทำรังวางไข่นะครับ จากผู้ผสมพันธุ์นั่นเองนะครับเป็น
นี่
nature ของเขานะครับ
ยังเดินกันไม่เลิกครับยังเดินกันไม่เลิกครับนี่เขาจะเดินตามทางมาทางนี้นะครับ
การแถสนามนะครับ มันน่าจะสังเกต
ตอนนี้น้องเพนกวินก็เดินขึ้นมาครับ บนเวทีเรียบร้อยแล้วดูค่อยๆทยอยเดินมากัน โอ้เดินมาเสร็จแล้วก็มองดูว่าเอ๊ะใครมาดูเราเยอะแยะเลยนะ โอ้ทำไมคนเยอะขนาดนี้เนี่ย มาจากไหนกันเพียบเลย อืม มีใครจะให้อะไรเรากินบ้างนะ คนโน้นจะให้หรือเปล่า โอ้มายืนดูกันไม่ให้อะไรเรากินเลยเหรอ อืมอืมเดี๋ยวตามเพื่อนมาให้หมดก่อนนะ โอ้ยเพื่อนก็ค่อยๆทยอยเดินตามมาเดินตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห เต็มเลยเขาเนี้ยดูสิเพียบไปหมดเลยเพื่อนเราทั้งนั้นเลย บอกพี่เขาบอกว่าเป็นตัวโตเต็มที่แล้วนะครับ
แถบสีที่เราถือไว้คือเป็นปีกเพนกวิน อันนี้คือสัญลักษณ์ประจำตัวนะครับของ
ไซส์ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็จะมีการให้อาหารน้องเพนกวินนะครับทางนี้
มาไปดูการดีกว่า
อ่าโอ้ เข้าไปทั้งฝูงเข้าไปทั้งฝูง เราได้อาหารเพนกวินมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว
เข้ามาก่อนนะครับ
ปอจะต้องคีบตรงหางนะครับแล้วก็หย่อนให้มันครับ
ไม่ต้องกลัว มันไม่เจ็บอย่างที่คิด
ตอนนี้เจ้าเปาก็เข้ามาอยู่
ขยับมาได้เลยครับ
ใน ดงของเพนกวินแล้วครับ
ที่หางปลาหย่อนส่วนหัวปลาให้เพนกวินนั่นเองนะครับวิธีการป้อนอาหารง่ายๆเลย
เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนว่าเราจะให้ตัวไหนเดี๋ยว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 อยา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 
ตัวไหนกินป้อนเลยนะครับตัวไหนกินป้อนเลย ป้อนซ้ำได้ไม่ต้องกลัวนะครับ
เพนกวินจะมาจิกเจ้าเปาครับ
ป้อนซ้ำเขาได้เลยนะครับ
เจ้าเปาวิ่งหลบก่อนครับเดี๋ยวคุณพ่อ หยิบตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวบอกเจ้าเปาก่อนว่า
ถิ่นอาศัยของเพนกวินฮัมโบนะครับอยู่ในแถบประเทศชิลีกับเปรูนะครับในแถบทวีปอเมริกาใต้นะครับ
เวลาให้อาหารเพนกวินต้องทำไงครับก็คีบหางแล้วก็ปล่อยให้มันกินแบบนี้เลย
ตัวนี้ต้องโตนะครับในการทำรังวางไข่นะครับ
อ่า ถึงตาเจ้าเปาแล้วครับ
จะไข่ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสามฟองโดยเฉลี่ยนะครับ
นี่เจ้าเปาคีบโอ้โหหล่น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 
แต่มาตรฐานในการฟักไข่ของเพนกวินอยู่ที่ครั้งละสองฟองนะครับ
คีบหล่นไปก่อนเลย ยังไม่ทันถึงปากเลย
ระยะเวลาในการฟักไข่อยู่ประมาณสี่สิบไม่เกินสี่สิบห้าวัน
โอเคครับไม่เป็นไรครับเรายังเหลืออีกหลายตัวไป
ช่วงเวลาที่ฟักไข่ก็จะเป็นหน้าที่ของเพนกวินตัวผู้นะครับ
ย้ายที่กันครับเจ้าเปาครับไปดูตรงไหนดีนะ
เพนกวินตัวผู้ทำหน้าที่ในการฟักไข่ของไข่นั่นเองนะครับ
อ่าขยับมาขยับมาขยับมา อ่ะตรงนี้แล้วกัน
ลักษณะโดยทั่วไปของเพนกวินฮัมโบโตเต็มวัยจะมีหน้าสีดำมีแถบสีดำคาดตรงบริเวณ
เดี๋ยวคุณพ่อคีบให้นะครับเดี๋ยวคีบให้เจ้าเปาก่อน ปึ๊บอ้าวงับโอ้โห
หน้าอกและก็ด้านข้างลำตัวนะครับอันนี้คือเพนกวินที่โตเต็มวัยแล้วนะครับ
มันงับเข้าไปเลยครับ หายไปเลยทั้งตัวเลย
ส่วนอีกแบบคือบริเวณหน้าเป็นสีขาว
โอเคโอเคไม่เป็นไรครับเรายังมีอีกครับเรายังมีอีกอ๋อขอถ่ายรูปกับคุณแม่นิดนึงเจ้าเปาโบกมือด้วย
ตัวไหนที่มีหน้าสีขาวอกสีขาวนะครับอันนี้คือลักษณะของลูกของเพนกวินนั่นเองนะ
อ่าคราวนี้เอาละตัวสุดท้ายอึ๊บโอ้โห เข้าปากพอดีเป๊ะเลยครับ โอ้โห นี่ตอนนี้เราหมดเกลี้ยงแล้วครับเราหมดเกลี้ยงแล้วโอ้โหแต่เพนกวินก็ยังลุมเจ้าเปาไม่เลิกครับ โอ้ยโอ้ยเจ้าเปายังมีอะไรให้ฉันกินอีกไหม ไม่มีแล้วหรอ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในดงเพนกวินนะครับ เราให้อาหารมันเรียบร้อยแล้ว ดูดิ ไปเร็ว เราเราต้องหนีแล้ว <laughs> ดูมันมันยืนล้อมเราเต็มไปหมดครับไปไปไปครับ เราต้องค่อยๆหมดแล้วจ้าหมดแล้ว bye bye
ขยับไปเข้ามาก่อนนะครับไม่ต้องกลัวเพนกวินนะ
bye bye นะเจ้าเพนกวิน ดูดิโอ้ เต็มไปหมดเลย
ไม่ต้องกลัวเพนกวินของเรา นะครับ
bye bye ดูมันเขย่าขน
เพนกวินของเราไม่เคยกัดใคร
อุ้ย ไซเรนเฮดมาแล้วเจ้าเปาเร็ว นี่ก็จะเป็น ละองกับละมั่งนะครับนี่โอ้ยเยอะเลยอะ เต็มเลยครับสามารถจอดลงไปแล้วก็ให้อาหารได้ ดูดิ เฮ้ยตัวมันน่ารักมากเลยอะสี
น้องขาหมูนู่นเลยนู่นเลย
อืมน้องขาหมูอยู่นู่นเลยครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะผ่านกรงหมูเด้งอีกหนึ่งรอบนะครับก็แนะนำเพื่อนๆว่าถ้าใครจะมาดูหมูเด้งก็ มาในช่วงบ่ายๆนะครับคนก็จะน้อยนิดหนึ่งอันนี้น้อยแล้วนะ นี่ เพื่อนๆครับอันนี้ยีราฟนะครับอยู่ในกรงสัตว์แอฟริกา นี่ตัวสูงมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นนกฟลามิงโก้
สีเทาคือลูก
อ๋อสีเทาจะเป็นลูกมันครับเพื่อน
สิงโตครับเพื่อนๆ เออเสือเสือครับ อุ้ยดูดิ โอ้ยเสือตัวใหญ่มาก
โอเคครับวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาดูหมูเด้งกันครับเพื่อนๆเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปาโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว